สวัสดีครับคุณผู้ชม เริ่มต้นวันนี้ก็ได้ฟังข่าวดีตั้งแต่เช้าเลยนะครับคุณผู้ชม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันที่ เก้า เดือน เก้า คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องราวและข่าวสารต่างๆ ที่ เอฟ ซี แฟนคลับของลูกชายแห่งชาติ ไรอัลกาจบัณฑิต ที่กำลังติดตามคิวงานการแสดง และ เอฟ ซี แฟนคลับท่านใดนะครับ ที่อยู่ใกล้ก็สามารถตามไปให้กำลังใจลูกชายได้เลยนะครับ และในวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมามี เอฟ ซี แฟนคลับของลูกชายไรอันท่านใดบ้างนะครับ ตามไปให้กำลังใจลูกชายกันบ้างที่ เจ เจ มอ จตุจักร และงานในวันนี้นะครับ เป็นงานครั้งที่สองของลูกชายไรอัน หลังจากวันแรกของลูกชายไรอันในวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมา และมาสนุกกันต่อในวันที่ แปด กันยายน สองวันในงานเดียวกันนะครับ และเป็นไปตามที่คิดนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับแน่นเหมือนเดิม ลูกชายไรอันได้สร้างตำนานอีกแล้วนะครับ ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี แฟนคลับของลูกชายไรอัน เจ้าภาพงานจัดให้สองวันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และต้องขอขอบคุณเจ้าภาพงานด้วยนะครับ ที่รักและชื่นชมลูกชายไรอัน และสนุกกันอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม กำลังใจด้านหน้าเวที และท่านที่รับชมอยู่ทางบ้านก็ต่างชื่นชม และรอชมอยู่หน้าจอ รอให้กำลังใจลูกชายไรอัน และได้เผยโมเมนต์ภาพความน่ารักจากคุณมะปราง ผู้เก็บภาพความน่ารักนี้ไว้ กับสาวน้อย เอฟ ซี ตัวจิ๋วสุดน่ารักที่ เอฟ ซี แฟนคลับของลูกชายไรอันได้เห็นนะครับ ใจละลายกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม น่ารักทั้งพี่ทั้งน้องเลยก็ว่าได้นะครับ เราได้เห็นความอ่อนโยนและความเอาใจใส่สำหรับทุกคนเสมอและเป็นประจำทุกงานนะครับ หาก เอฟ ซี ท่านใดที่มารอถ่ายรูปกับลูกชายไรอัน และลูกชายไรอันจะต้องไปถ่ายรูปกับ เอฟ ซี เป็นประจำทุกงานนะครับ และ เอฟ ซี แฟนคลับของลูกชายไรอันก็จะมีทุกเพศทุกวัยกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม เราได้เห็นความอ่อนโยนและความเอาใจใส่ เอฟ ซี แฟนคลับมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ถึงว่าทำไม เอฟ ซี แฟนคลับของลูกชายไรอันถึงรักลูกชายไรอันแบบนี้และไม่แปลกใจเลยนะครับคุณผู้ชม และต่อมานะครับน้าปลาได้แจ้งข่าวดีอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคิวงานของลูกชายไรอันและจะเป็นคิวงานเพิ่มเติมในเดือนกันยายน สองคิวงานเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม โดยน้าปลาได้ระบุว่า คอนเฟิร์มคิวเพิ่มเดือนกันยายน สิบห้า แฟชั่นไอแลนด์ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ยี่สิบสอง เกาะสีชัง เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที และนี่ก็คือการแจ้งคิวงานของลูกชายไรอันจากน้าปลาล่าสุดที่ผ่านมานะครับ และที่สำคัญนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง ที่เกาะสีชัง ลูกชายไรอันพร้อมทีมงาน ก็จะเดินทางข้ามเกาะ และงานนี้สนุกอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชม อย่าลืมตามไปให้กำลังใจลูกชายไรอันกันเยอะๆนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวสารใหม่ล่าสุดที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ สวัสดีครับ